ธุรกิจสำเร็จรูปมันแทบจะไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับสำหรับคนที่มองหาธุรกิจนะครับเริ่มต้นธุรกิจด้วยตัวเองนะครับเรานำเข้าสินค้าจีนโดยที่คุณเนี่ยส่งแค่รูปภาพสินค้าที่ต้องการนะครับเราก็จะหาร้านค้าถูกแล้วก็คุณภาพดีให้กับคุณไม่โดนโกงแน่นอนนะครับแล้วเรื่องต่อมาก็จะเป็นเรื่องของการตลาดนะครับแน่นอนว่าเวลาเรามีสินค้าแล้วนะครับเราก็ต้องทำสื่อโฆษณาไม่ว่าจะเป็นวิดีโอภาพหรือว่าเว็บไซต์ต่างๆนะครับเราทำให้คุณครบวงจรเลยโดยที่คุณไม่ต้องไปเสียเวลาทำพวกนี้นะครับ การไลฟ์สดเราไม่ต้องไปเต้นเหมือนในวิดีโอนี้นะครับก็เราเนี่ยจะมีทีมงานนะครับในการยิง Ads โฆษณานะครับให้กับคุณเพื่อเพิ่มการมองเห็นนะครับแล้วก็เพิ่มยอดผู้ติดตามร้านค้าของคุณ แน่นอนครับว่าทุกขั้นตอนที่ผมพูดมาเนี่ยครับคือคุณต้องใช้คนกี่คนต้องใช้ค่าใช้จ่ายเท่าไรนะครับแล้วกว่าจะได้เริ่มขายสินค้าจริงๆเนี่ยใช้เวลากี่เดือนนะครับของเราเนี่ยครบจบทุกขั้นตอนเลยนะครับเพราะว่าเรามีบริการทุกอย่างให้คุณแล้ว ทักเข้ามาปรึกษาได้ฟรีก่อนเลยนะครับก็เดี๋ยวพบกันครับ เค ซี Biz ยินดีให้บริการครับ